คนที่รายล้อมพลอยเนี่ย ลูกศิษย์พลอยแทบทุกคน มั่งคั่งร่ำรวย ลูกศิษย์พลอยแทบทุกคน เป็นคนที่จิตใจงดงาม ลูกศิษย์พลอยแทบทุกคนเป็นคนที่รักความก้าวหน้า เก็ตข้อนี้ไหม รักความก้าวหน้า และเขาเนี่ย คนอื่นที่มองเนี่ย เขายังไม่เคยเข้ามาสัมผัสตรงนี้เนี่ย เขาจะมองว่าทำไมรู้ไหม อุ้ย ฉันไม่ได้อ่อนแอจนถึงต้องมานั่งอะไรนะ มานั่งปลุกพลัง มานั่งปลุกไฟ หรือว่ามานั่งแบบศึกษาเรื่องกฎจักรวาลบ้าบอ หรือว่ามานั่งอ้อนวอนขอ พวกนี้เนี่ยมันเป็นความเชื่อ มันเป็นคนที่แบบว่าหัวอ่อน <laughs> เข้าใจไหม คนที่มองมาข้างนอกเขาจะคิดแบบนี้ ว่า อ่า ใครเคยเจอบอกพลอย ใครเคยเจอบอกพลอย นะ แล้วใครอยาก อยากที่จะขยายตัวเองกดแชร์ไป นี่คือโอกาสสำคัญ ใครเคยเจอบอกพลอย คนข้างนอกเนี่ย มองพวกเรา มอง มองคนที่กำลังก้าวหน้าเนี่ย แบบนี้ว่า เฮ้ย เออ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันหัวอ่อน มันชอบอะไรนะ ทำไมต้องแบบว่า ทำไมต้องไป เอ่อ เหมือนกับแบบว่า motivation หรือว่าต้องมาฟังเรื่องราว คิดบวก คิดลบ คิดบวกอะไรแบบนี้ เข้าใจข้อนี้ไหม แต่เขาอ่ะ เขาไม่ดูตัวเองอ่ะ <laughs> เขาไม่เคยดูตัวเอง คนพวกนี้ชอบจะดูคนอื่น นี่ คนที่ collect data ผิดๆ คือคนที่ collect data ของคนอื่น แล้วแบบว่า ภายในรู้สึกตัวเองไม่มี เก็ตข้อนี้ไหม เพราะเขาแยกตัวเขาจากคนอื่น เขาจะคิดแบบนี้ว่าคนอื่นน่ะ ก็คือคนอื่น ฉันก็คือฉัน แต่ว่าพอจะบอกอย่างนี้เลยว่า เวลาที่คุณ เวลาที่คุณแบบว่าตัดสินคน หรือเวลาที่คุณไม่ ไม่เปิดใจกว้างๆอ่ะ คือคิดว่ามันมีแค่ แค่สิ่งที่ฉันเรียนมา หรือว่าคิดว่า เอ่อ กฎจักรวาลบ้าบออะไรเนี่ย <laughs> หรือว่าไอ้คนพวกนี้มันเป็นคนหัวอ่อนโดนล้างสมอง นี่เขาชอบพวกแบบนี้ โดนล้างสมอง แต่พอต้องบอกเลยอ่ะ ไอ้คนที่ถูกล้างสมองเนี่ย ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแทบทุกคนอ่ะ <laughs> เข้าใจก้อนนี้ไหม ชีวิตแม่งเจริญรุ่งเรืองแทบทุกคนอ่ะ ไหนบอกพลอยมาสิ ใครโดน โดนล้างสมองให้แบบคิดบวกตลอดเวลาเนี่ย ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นไหม เขามีความสุขมากกว่าคนที่ชี้นิ้วไปที่คนอื่น แล้วว่าคนอื่น เข้าใจข้อนี้ไหม ไอคนที่ข้างนอกอ่ะ ที่มันยังมองมา แล้วมัน แล้วมันหาว่าพวกคุณ หาด่าว่าพวกคุณเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย เขาแม่งไม่มีความสุขในชีวิตเลยอ่ะ เพราะถ้าคนที่มีความสุขอ่ะ เขาจะไม่ point นิ้วไปที่คนอื่น เก็ตข้อนี้ไหม แล้วไปกล่าวหาคนอื่น เก็ตข้อนี้ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าพอจะบอกแล้วนะ วิธีที่จะหลีกหนี หรือว่าไม่เจอคนลบๆเลยก็คือ ลอยตัวให้เหนือคนเหล่านั้น ลอยตัว จงลอยตัวให้เหนือคนเหล่านั้น ยิ่งมันเอาไม้ เอ่อ ยิ่งมันเอาบันไดยาวๆเข้ามาไต่จะสาวคุณลงเนี่ย คุณยิ่งต้องแบบว่าบินให้สูงเลยนะ ต้องบินให้สูงอย่าให้มันโดนได้ เข้าใจข้อนี้ไหมแล้วพลอยจะบอกเลยนะไอ้พวกนี้แสบ ไอ้พวกนี้แสบ มันเล่นแล้วมันไม่เลิก มันเล่นมันสนุกไงสมมุติว่าสาวคุณได้นิดนึงแล้วเนี่ยมันเอาอีกเข้าใจข้อนี้ไหมเพราะฉะนั้นคุณลอยตัวให้เหนือสิ่งพวกนั้น ระหว่างที่มันกำลังอิจฉา ระหว่างที่มันกำลัง คิดลบหรือว่าระหว่างที่มันกำลังกล่าวหาคุณ จงลอยตัวให้เหนือ คนพวกนั้น จงลอยตัว ให้สูงให้พวกนั้นมันไขว่คว้าคุณไม่ถึง <laughs> นะเพราะอะไรรู้ไหมคุณจะช่วยเขาได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้น ไม่มีทางที่คุณจะเข้าไปลงลงไปคุยกับมันแล้วต่อรองกับเขาไม่มีทางพลอยพูดคำเดียวเลยไม่มีทางเข้าใจข้อนี้ไหม พลอยต้องพูดเรื่องนี้เพราะหลายคนมา inbox กับพลอยแล้วแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้นะแล้วพลอยก็เข้าใจว่าพลอยก็เลยเคยลงคอนเทนต์ถ้าคุณน่าจะเห็น <laughs> นะ ทำไมรู้ไหม ban and delete กูไม่อนุญาตพูดคำเดียว ไม่อนุญาตให้มึงมาสาวตูเข้าใจข้อนี้ไหม คุณลอยตัวเหนือพวกนั้นเลยเลยแล้วคุณนะพลอยบอกคำเดียวเลยนะระหว่างที่คนกำลังอิจฉานะ ระหว่างที่ไอ้พวกที่ยังไม่โดนล้างสมองอะ <laughs> นี่คนที่ยังไม่โดนล้างสมองพลอยบอกเลยนะว่าคุณจะไปได้ช้ามาก นี่ ต้องบอกกันตรงๆอะ ใครที่ยังไม่ถูกล้างสมองนะ พลอยบอกเลยคุณไปได้ช้ามาก เพราะอะไรรู้ไหมความเชื่อเก่าๆของคุณความคิดเก่าๆของคุณเนี่ยมันมีแต่ข้อจำกัดเต็มไปหมด ข้อจำกัดเพียบ แล้ว แล้วคุณจะแต่ละวันเนี่ยรับแต่ขยะเข้ามาเข้าใจข้อนี้ไหม คุณไม่จงใจสร้างให้ตัวเองอะ